เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ด้วยจิตวิญญาณของบรรพชน ส่งต่อผ่านกาลเวลา เคี่ยวกรำ ฝึกฝนจนชำนาญ สืบสานจากรุ่นสู่รุ่น เป็นมากกว่าศิลปะ เป็นมากกว่าวัฒนธรรม คือเส้นเลือดหล่อเลี้ยงเชื่อมโยงความเป็นไทย บ่งบอกถึงอัตลักษณ์รากเหง้าวัฒนธรรมอันยาวนาน ความวิจิตรการที่ไม่เหมือนใคร ศิลปะวัฒนธรรมไทย ให้อะไรมากกว่าที่เราคิด